ทดสอบการซ่อมเครื่องนี้ครับ คุณนุสิทธิ์ครับจังหวัดลพบุรี เคยให้ไปเป็นท่อ Powmr 10.2 กิโลครับ เครื่องนี้เสียเยอะมากดูรายละเอียด มีหลายรายการเลยครับเป็นรุ่น POW-HVM 10.2M ครับมีภาค switching ทั้งนั้นนะครับที่มีปัญหา ตอนนี้ก็ทดสอบ ทั้งไฟ AC in AC out ครับแผงโซล่าเซลล์ตอนนี้ไฟแผงไม่มีละครับ มันไม่มีการชาร์จแล้วครับแต่ก็ยังมีเห็น ว่ามีแรงดันอยู่ครับ ไฟแผงมาที่ 0.9 แอมป์ครับที่ 200 วัตต์ ใช้โหลดอยู่ที่ 900 วัตต์ครับ ทดสอบมาได้สักพักนึงแล้วครับมีไฟ AC คอย backup อยู่ครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ จนถึงเมนูที่ 12 ที่เราตั้งไว้ครับ ปิดไฟแผงนะครับ ตอนนี้ไฟแผง ไม่มีกำลังแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ switching แทนครับ รอแป๊บนึงครับ เป็น switching DC 200 โวลต์ ใส่เข้ามานะครับ ตอนนี้ต่อเข้าที่ PV1 ครับ นี้ทางนั้นก็ดูที่แรงดันแบตเตอรี่ด้วย ตั้งเข็มไว้ที่ 55.5 ครับตอนนี้แรงดัน แบตเตอรี่อยู่ที่ 56.9 เลยไม่มีการชาร์จครับ ต้องจ่ายโหลดครับ ทดสอบโหลดที่ 900 วัตต์ เอาละครับดึงไฟจากแผงมาแล้ว เดี๋ยวผมย้ายมาที่ PV2 นะครับ PV1 จะแสดงที่หน้าแรกครับ PV2 จะแสดงหน้าที่ 4 นี่หน้าที่ 1 นะครับ หน้าที่ 2 แสดงเป็นกระแส PV1 หน้าที่ 3 แสดงเป็นวัตต์ที่มาจาก PV1 หน้าที่ 4 นะครับเป็นแรงดันของ PV2 เดี๋ยวผมย้ายแผงมาที่ PV2 นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ไฟแผงค้างด้วยครับ มันเหมือนว่ามีเห็นมีไฟจากแผงอยู่ เวลาปิดสวิตช์ power มันจะไม่ดับครับ ถ้าแบบนี้ดับแน่นอน ผมปิดไฟ AC ครับ จ่ายไฟเข้า PV2 ใหม่ครับ มาแล้ว นี่ครับ PV2 ถ้ากด ESC นะครับ มันจะไปหน้าแรก PV จะเป็น0นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบนี่ครับหน้าแรก หน้าที่2ที่3หน้าที่4ครับ เป็นแรงดันของแผง PV2 นี่เป็นกระแส PV2 อันนี้ก็เป็นวัตต์ของ PV2 เอาละครับ ปกติครับ ก็เสียเยอะเลยทีเดียวรายละเอียด เยอะมากครับในการซ่อมอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมช่างเอ๋ลำพูนครับ